สวัสดีครับผมวันนี้75วันแล้วที่เราพาไก่าสาวมาเลี้ยงมาดูกันว่าจะได้กี่ฟองครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28

42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51 52,53,54 55,56 57,58 59 60,61,62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 แปโอเคครับผมวันนี้ได้แ6ดสิบอเคครับไว้มาเก็บไข่ด้วยกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับผมบายบายสวัสดีครับ